สบายดีเนาะวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีสมัครบัญชี p พ y p เ l เป็นบัญชี p พ y p a l ที่ว่าสมารถทำเงินจากต่างประเทศได้เนาะซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เฮ็ดธุรกรรมกับต่างประเทศเนาะหรือว่าผู้ที่มักคาเงินออนไลน์มาสันซซึ่งในปัจจุบัน ID เดีย a พที่ว่าสมัครเป็นไอดีของประเทศเล่า แม่นย่งบอสมาร์ดับเงินจากต่างประเทศได้ซึ่งมีแต่สมาร์ใส่ใจสื่อเครืองหรือว่าสำละะทางออนไลน์ได้เท่านั้นก็เคยเห็นหล,ลายคลิปยูท,ยที่ว่าคนลาวออกมาสอนวิธีการสมรัครเพย์เพาแต่ส่วนลายมันสอนวิธีสมัครไอของประเทศลาวเนาะซึ่งไอดีของประเทศลาวคือบอไปเมื่อกี้แนละบอบอสมาร ทื่ว่าจะับเงินจากต่างประเทศได้ซึ่งวันนี้จึงได้สร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อว่าซอนให้ผู้ที่ว่าสนใจเนาะอยากสมัครเพียบเผาที่ว่าสมาัครทำเงินจากต่างประเทศได้เป็นไอเดียของต่างประเทศสมัครทำเงินได้ทั่วโลกเข้ามาเริ่มกันเลยเนาะกดเลื่อนท้าไปที่เวียบเบราว์เซอร์นะ มาพิมพ์ไปเลย w w k p o w k p o w c o m นะพิมพ์ไปเข้ามานี่แล้วไปที่ sign up นี่เลย sign up for free เนาะเข้ามาแล้วมันจะเห็นแบนี้ เวลาเขาสมัครหรือว่าเปิดคอมพิวเตอร์เนาะอ,อยู่ประเทศล่ามันจะขืนทุ่งเป็นทุ่งลาวเนาะถ้าเขาต้องการสมัครเป็นบัญชีของต่างประเทศให้ไปเปลี่ยนบนหฮุบทุ่งนี่เนาะในคลิปนี้แมนจะสอนวิธีสมัครบัญชีของประเทศอังกฤษเนาะคลิกเข้าไปฮุบทุง่งกันเลยคลิกเข้ามาแล้วให้มาซอกทุกสาประเทศอังกฤษเนาะอังกฤษแมนจะอยู่ ทวีปยุโรปเนาะยันลงไปยุโรปสอตอังกฤษเหมืน Kingdom, นอนยูไนเต็ดคิงดอมเนาะประเทศอังกฤษยูไนเต็ดคิงดอมคลิกเข้าไปเลยเข้ามาเนาะตอนนั้นเองมันจ่ายเฮาไซเบอร์โทรศัพท์เพื่อลงทะเบียนบันี้เฮาบ่ามีเบอร์โทรศัพท์อังกฤษเนาะเฮาไปที่ Google ที่โกโก้เพื่อไปซอกเบอร์โทรศัพท์เนาะที่ว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์ที่ว่ารับ SMS ฟรีเนาะให้ฮ้อพิมกันไปว่า SMS ฟรี SMS ฟรี UK เนาะเอาตัวนี้เลย UK เ,เราเลือนมาสก์ตัวนี้หน่อย Receive SMS Online for free UK Domain USA Spain เราเลือกตัวนี้เ, UK, ia, USA, เ,าเ,เขาไปกันเขาไปเลยเขามาแล้วเขาจะเห็นเนาะ,ะลายประเทศเนาะที่ว่าเขามีเบอร์โทรขับ SMS หรือว่าขับขอความฟรีเนะาะโมเมนต์แต่งกฤษนอยู่ในในี้มันจะมีลายประเทศซะถ้าว่าเขาสมัคร ID ของประเทศใดก็สามารถใส่ SMS ของประเทศนั้นเนาะคือเมื่อกี้มันสมัครของอังกฤษเนาะเฮาไปเลือกเอเลย United Kingdom นี่ใดก็ได้มักเบอร์โทรใดก็เลือกเอาเลยสมมุติเบอร์โทรนี่มึงหาแก้ทางไทยลองกดเข้าไปมึงเน ะมี SMS นะที่ว่าผู้อื่นเขาใส่ลงทะเบียนนอนบักหลายๆแล้วกลับมา copy copy เอาบทโทษนี่นะก็ถ้าซีแล copy เอาเ็ ีเลจะเป็นต้องได้พิมพ์พิมพ์เจ็ดสี่แปดแปี่คนงเจ็ดสี่แปดแปดแปดสี่สี่ามอาแปดเจ็ดสี่แปดแปดแปดองต่อเนาะไปทิ่เนักเลยจากนั้น มันจะสูงรหัสนี่ไปที่เบิร์ดโฮมหากับฟอนสใส่เมื่อกี้นนเนาะแล้วกลับไปอยู่นี้กดเข้านี้เลยกดเข้าเบิร์ดโฮมน่นี่จะเห็นเนาะนี่ตัวไม้ล่าสุดนี่นี่เพาพาวโค้ด 7cc 77นี่เอากรอบเอาเลยกรอบเปียวเอามาใส่อยู่นี้เขามานี มันจะให้เราเติมข้อมูลต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นสื่อนมสกุลอีเมลอย่างต่างเราก็ใส่เขา้าไปเลยใส่อีเมล sư nhân có đấy nó qua hầu wow, cho xây hấp khiêng cái hấp ngân lời sư... sư... có đấy thể nhân có mất sư... tăng là hát mất nhỉ. là hát mình hay say... ลายกวว่แปดตัวเล็กใส่ตัวอักษรตัวเล็กและเครื่องหมายเมื่อใส่รหัสเรียบ้อยเราหัดไปที่ continue เลย เขามันนี้มันจะให้เราสืบต่อไปแล้วเติมคอมมอนทีอยู่ต่างๆเนาะหนึ่งวันวันเดือนปีเกิดพาสโคดสำหรับพาสโคดกับ TU ทีอยู่ต่างๆในเนาะเาต้องใส่ของอังกฤษ ก็สามารถไปซอกใอยูที่โกโก้แมปเนอะหรือว่าผู้ไดท่บุยากไปซอกก็ใส่คือค่อยนี้เลยก็ได้เนอะ ที่ยูที่โซงนี่กดจำเป็นใส่ก็ได้เนาะข้ามไปเลยที่ยูที่หนึ่งนี่แมนให้ใส่ใส่ยังก็ได้เนาะตัวอย่างค็ใส่แฮปปี้เท่าหรือว่าซิตี้นี่ให้ใส่คนเดียวกับพาสโคดเนาะสมมติเอาไปเอาพาสโคดอยู่เมืองดก็ใส่เมืองนั้นเนาะ ตัวอย่างของคว,ควมมอเนนเอบ์ดินเนาะจากนั้นไปจิกตัวนี้เนาะเราไปที่เราไปที่อิกลีเอ็นเกรดเอคาว t เข้าไปเลยมาหอนอานนี้เฮ้ากลับไปยืนยันอยู่ที่อีเมลเอกเนาะ อีเมลที่ว่าเขาใส่สมัครนั้นเข้าอีเมลเลยเขามาอีเมลแล้วนี่เห็นบ่ามันจะส่งอีกอีเมลเขามาให้เฮานเนาะเ้วเฮาไปยืนยันเลยเข้าไปที่ คอนเฟิร์มมาอีเมลแอดเดรสเนี่ยมาฮอนานี้ให้เข้าใส่รหัสเพียพาวเฮาที่ว่าหากกดต่างไปหันเนาะใส่เข้าไปเลยรหัสนี่สำคัญเนาะให้ชื่อเพราะเขาจะได้ใส่ตลอดเร็วไปทีคอนเฟิร์มอีเมลแอดเดรสเลย คือว่าสำเร็จเนาะสำเร็จการตั้งเพย์เพาบัญชีต่างประเทศเนาะที่ว่าซ่ไปในเมนบัญชีประเทศอังกฤษสามารถใส่บัญชีเพย์เพาเนี่ยไปหับเงินจากเวียบใส่ต่างๆของต่างประเทศได้เลยเนาะหรือว่าจะใส่ซื้อเครื่องซื้อของยังก็ได้แต่ว่า PayPal เพย์เพานี้เมนเขาจะทอนผ่านธนาคาร ในลาวโมาได้เนาะเวลาได้เงินมาแล้วเขาอยากถอนเงินมาใส่มาจ่ายแมนต้องได้ไปเลือกเปลี่ยนอยู่ที่กลุ่มสื่อขายออนไลน์เนาะกลุ่มเลือกเปลี่ยนเงินออนไลน์มีเนาะอยู่ Facebook บนะุ๊กแล้วกรณีว่าเฮาอยากเปลี่ยนอีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนาะคือเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้ตัางไปแมนเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใดก็ผู้หูเนะเอาะเขายัานปวดภัยเขาสมัติเปลี่ยนได้เนาะโดยการไปทิ้ต่างคาไปหุบฟันเฟืองนี้ เขามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเนาะจะมีอีเมลแอดเวสแล้วก็โฟนนัมเบอร์เนาะเขาสามารถเปลี่ยนได้อยู่นี่ถ้ายากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็ไปที่แอดนิวนี่เลยแล้วก็เอามาเปลี่ยนเปลี่ยนประเทศเนาะเปลี่ยนประเทศเป็นประเทศลาว เรียกประเทศนเราเราก็ใส่เบอร์โทรเราเข้าไปเลยเนาะทัวราเอดเบอร์ของเข้าไปแล้วเนาะจากนั้นเขาก็ไปเซตเอสพลายมิลี่เลยไปที่คอนเฟิร์ม ว่าเขาได้ตั้งเบอร์โทรของเขาเป็นลายมลี่แล้วเนาะเขาสมัครลบเบอร์ที่ว่าเขาใส่ตั้งไปเมื่อกี้นั้นลบชิมเลยก็ได้เนาะหดือไปทีนรีมูฟแล้วรีมูฟออกเลยเราจะเห็นเนาะย,ยังแต่เบอร์โทรที่ว่าเขาเขาใส่เข้าไปมันมีอย่างเดีๆ อันคอนเฟิร์มเอาเบอร์นี่ยังไ่ท่านคอนเฟิร์มนะเราสามารถไปคอนเฟิร์มได้อีกแล้การไปที่ซ้ำจำบนขวามือเนี่ยเนาะซ้ำจำยังบนขวามือไปรีเซนต์คอนเฟิร์มจากนั้นมันจะส่งรหัสนั้นไปที่เบอร์โทรเราให้เอารหัสนั้นมาใส่อยู่นี่เลยเนาะแล้วก็คอนเฟิร์มถือว่าสำเร็จเนาะสำเร็จการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ขอขอบใจที่รับชมคลิปนี้เนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอกดไลค์กดซับสไครให้แด่นเนาะ เือเป็นกำลังใจในการสกขขอมูลความหูดีๆสอนกันอีกขอขอบใจ